เฮ้ย อ้า
หา
ใกล้จะตกลงมาแล้ว
เฮ้ยดูฉันให้ดี
ทำได้ดีมากบ๊อบบี้ เฮ้ยสำเร็จแล้ว
นั่นไงกัปตันปูปูมาแล้ว
กัปตันปูปูมาถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
กัปตันปูปูฉันทำโมเดลเครื่องบินของคุณตาค้างอยู่บนนั้นแล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งร้อนใจไปบ๊อบบี้กัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูนเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ ล็อกตำแหน่งเป้าหมายฉันจะเก็บมันลงมาให้เองปูนปูน แย่แล้วฝนตกหนักมากเลยกู้ภัยยากขึ้นคูณสอง
ปูปู
เรื่องจิ๊บจ๊อยแค่นี้โค่นฉันไม่ได้หรอก ฮะเออ วันนี้ลมแรงซะจริง แย่แล้ว
โมเดลเครื่องบินปลิวไปแล้ว
อ๋อ
อย่าใจร้อน มือช่วยเหลือของกัปตันมาแล้วมือจับยึดเกาะ มือใหม่ของกัปตัน แย่แล้ว
อ๋อ
ฝนแรงจริงๆ
อ๋อ
ว้า
ว้าวคุณตาเฟี้ยวมาก
ว เฮ้ระเบิดเลย
คุณตาทอมฮะแต่ก่อนเคยเป็นนักบินเหรอสุดยอดไปเลยฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเกษียณมาหลายปีแล้วอีหนู
นั่นสิ
โมเดลเครื่องบินนี้เป็นของรักของคุณตาทอม
อ๋อเอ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 อ
กัปตันปูปูฉันจะช่วยหยุดโมเดลนั่นเอง
ฮะ งานนี้เหนื่อยหน่อยนะบ๊อบบี้ มาสู้ๆนะ
ลุยเต็มที่เลย
เก่งมากเลยบ๊อบบี้ ฮะฉันลองอีกครั้งนะเฮ้ย ฮะ
หา
ใกล้จะตกลงมาแล้ว
อ๋อเออเออ
เฮ้ยดูฉันให้ดี
ทำได้ดีมากบ๊อบบี้ เฮ้ยสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
เฮ้ยรอยยิ้มของทุกคนมีผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูน
ฉันขอบใจนายมากนะกัปตันปูปู
ผมขอโทษนะฮะคุณตาทอม
อ๋อฮ่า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 ไม่เป็นไรจ้า โมเดลเครื่องบินอันเนี้ยฉันยกให้หวังว่าเธอจะได้เป็นนักบินตัวจริงเสียงจริงนะ
ฮะ คุณตาทอมฮะ
ถ้าฉันได้บินอีกสักครั้งก็คงจะดีสินะ ฮ่าฮ่า
กัปตันปูปู
ฮะ
นายช่วยให้คุณตาทอมบินได้อีกครั้งไหม
ไม่มีปัญหาบ๊อบบี้เรื่องแบบนี้กัปตันปูปูถนัดที่สุดแล้วปูนปูน เฮ้เฮ้การแสดงบินผาดโผนของคุณตาทอมกับบ๊อบบี้เริ่มต้นณบัดนี้ปูนปูน
ไอ้โย ฮ่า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 
เจ๋งสุดเลย
บินหลบหลีกสิ่งกีดขวาง เหินฟ้า